เสื้อขึ้น
เสื้อขึ้นแล้วพี่
ไม่หรอก
กลัวดูแขนยาวกุย
เอายัง
หนึ่ง
สอง
คิวกินซิกแพคอีก
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
นักกล้าม
อะไรวะ
ก็ดูตัวดิใหญ่กว่าผมอีก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่
ไอ้อีกรอบอีกรอบยกสองยกสอง ยกสอง
แขนหลุดแล้ว
สองยกสอง
ใช้ใช้ตรงนี้ดิ
เฮ้ยยกสอง
ใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ นาฬิกาครับนาฬิกา
เฮ้ยไม่ต้องอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้โหโคตรโกงอ่ะยังไม่ซ้ำเลยไปแล้ว
ใช้ตรงนี้ดิครับบ้อง
ยังไม่ซ้ำมาไปแล้ว
ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
อ๋อ
ให้เขียนเหรอไอ้ป้อมโอ้โห
สองยกครับสองยกหนึ่งสอง
ตัวลอยเลยดูดิ
ยกสอง
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไหน
หนึ่งสอง
หาใครเยอะอีกอ่ะ พี่สิงห์พี่สิงห์แรงเยอะ
คัดหรือยังพี่คัดหรือยัง
พอเหอะ
คัด
คัดคัด